ข้าก็กรอกตาใส่หลิวเหวยทีหนึ่งเจ้าช่างคิดไปได้ต่อให้ข้าจะชอบผู้ชายเหมือนเจ้าข้าก็ไม่คิดจะไปยุ่งกับนางมารร้ายนั่นหรอกเมื่อได้ยินดังนั้นหลิวเหวยก็ถึงกับก้นหุบแล้วรีบเอามือปิดก้นตัวเองโดยไม่รู้ตัวข้าขอเตือนเจ้าไว้เลยนะว่าอย่ามาทำอะไรแปลกๆถึงเหวยเซาคนนี้จะเป็นชายชาตรีที่แข็งแกร่งกว่าเหล็กกล้าก็เถอะทั้งสองคนก็หยอกล้อเล่นหัวกันไปจนกระทั่งเลิกเรียนในชั่วขณะนั้นทางเดินที่เคยเงียบสงบก็พลันคึกคักขึ้นมาทันทีลั่วฉิงหลันก็เดินออกมาหลังจากเลิกเรียนได้ไม่นานและมองไปที่ทั้งสองคนด้วยสายตาเย็นชาพวกเจ้ายืนทำโทษอยู่ข้างนอกดูมีความสุขดีนี่ในเมื่อพวกเจ้าชอบยืนทำโทษนักก็ยืนต่อไปแล้วกันพูดจบลั่วฉิงหลันก็เดินไปยังห้องพักครูยังไม่ทันที่หลิวเหวยจะได้ระบายความอัดอั้นตันใจกับข้าก็ได้ยินเสียงจากอีกฟากหนึ่งของทางเดินมีเสียงอุทานดังขึ้นตายแล้วนั่นมันเจียงอินเสวียอันดับหนึ่งของทำเนียบดาวโรงเรียนนี่นาทำไมนางถึงมาที่อาคารเรียนของพวกเราปีหนึ่งได้เมื่อเห็นสาวงามอันดับหนึ่งของโรงเรียนหลิวเหวยก็อดไม่ได้ที่จะแสดงสีหน้าชื่นชมออกมาเจียงอินเสวียไม่เพียงแต่เรียนเก่งยังเป็นสาวงามอันดับหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลเจียงอีกด้วยใครก็ตามที่สามารถจีบนางได้ก็เหมือนกับย่นระยะเวลาการสร้างตัวไปได้ถึง20 ปีเลยทีเดียวข้าเองก็ประหลาดใจอยู่บ้างข้าไม่คิดเลยว่าเสวียเอ๋อจะได้รับความนิยมในสถาบันผู้ใช้อสูรสูงขนาดนี้ในตอนนั้นเองก็มีเสียงที่ไม่เข้ากับบรรยากาศดังมาจากข้างๆพวกคางคกอย่างพวกเจ้ายังคิดจะอาจเอื้อมเทพธิดาเจียงอินอีกหรือพวกเจ้ากู้ควรแล้วหรือบอกให้พวกเจ้ารู้ไว้เลยก็ได้ตระกูลเหยียนของเรามีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับตระกูลเจียงมานานแล้วครั้งนี้ดาวโรงเรียนตระกูลเจียงคงจะเห็นแก่ความร่วมมือของทั้งสองตระกูลในครั้งนี้ถึงได้มาหาข้าหลิวเหวยได้ฟังก็ทำหน้าไม่เชื่อถือเจ้าก็พูดไปเรื่อยเหยียนเลี่ยงยิ้มเหยาะอย่างไม่แยแส นอกจากจะมาหาข้าที่เป็นผู้สืบทอดตระกูลเหยียนในอนาคตแล้วข้าก็นึกไม่ออกแล้วว่าดาวโรงเรียนตระกูลเจียงจะมาหาใครอีกราวกับยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าการคาดเดาของตนเองนั้นถูกต้องเหยียนเลี่ยงยังตบบ่าของเหยียนเวยอย่างอวดดีรอให้เหยียนเศร้าคนนี้พิชิตใจเทพธิดาเจียงได้เมื่อไหร่จะเชิญเจ้าไปดื่มเหล้ามงคลแน่นอนฮ่าฮ่าฮ่าจากนั้นราวกับจะสนับสนุนคำพูดของเหยียนเลี่ยงสายตาของเจียงอินเสวียก็กวาดมาทางนี้ทันทีกระทั่งยังเผยรอยยิ้มสดใสออกมาเหยียนเลี่ยงเห็นดังนั้นก็ดีใจจนเนื้อเต้นยังหันไปยักคิ้วให้หลิวเหวยอย่างอวดดีเห็นหรือยังล่ะดาวโรงเรียนยังยิ้มให้ข้าเลยยอมรับความจริงซะเถอะพวกขยะชั้นต่ำอย่างพวกเจ้าไม่มีวันได้ปีนป่ายขึ้นไปถึงกิ่งก้านที่สูงส่งหรอกหลิวเหวยเห็นดังนั้นก็ทำหน้าไม่อยากจะเชื่อไม่จริงหน้าเทพธิดามาหาเจ้าบ้านนี้จริงๆหรือในชั่วขณะนั้นหลิวเหวยรู้สึกราวกับหัวใจจะแตกสลายแต่การกระทำต่อมาของเจียงอินเสวียยิ่งทำให้ทุกคนมั่นใจมากขึ้นว่า ดาวโรงเรียนตระกูลเจียงคนนี้มาหาเหยียนเลี่ยงจริงๆราวกับรู้สึกว่าเดินช้าเกินไปเจียงอินเสวียกลับเริ่มวิ่งเหยาะๆมาทางนี้และตะโกนเรียกอย่างกระตือรือร้นไปยังทิศทางที่คนสามคนยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องเรียนว่าไปกินข้าวด้วยกันเถอะแต่การกระทำนี้เองทำให้ข้าต้องเข้าไปพัวพันกับแผนการร้ายของลูกคนรวยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเทพธิดาอันดับหนึ่งของโรงเรียนวิ่งเหยาะๆมาหาข้าแล้วไม่เพียงแต่จะยิ้มหวานให้ยังยื่นมือออกมาเชิญข้าไปกินข้าวด้วยกันอีกด้วยแต่ภาพนี้ในสายตาของเหยียนเลี่ยงลูกคนรวยจอมสเพนกลับคิดว่านางเรียกตนเองแล้วโบกมือตอบแล้วหันมาเชิดคางใส่ข้าเย้ยว่าข้าเป็นคางคกคิดจะกินเนื้อหงส์แม้แต่บนทางเดินนักเรียนคนอื่นๆก็มองมาที่เขาด้วยสายตาอิจฉาตระกูลเหยียนนี่คงจะรุ่งเรืองแล้วล่ะได้เกี่ยวดองกับตระกูลเจียงตระกูลเหยียนในอนาคตเรียกได้ว่าก้าวหน้าอย่างรวดเร็วดูท่าทางแล้วพวกเราคงจะต้องผูกสัมพันธ์กับเหยียนเศร้าให้ดีซะแล้วเมื่อได้ยินเสียงซุบซิบนินทาของนักเรียนรอบข้างสีหน้าภาคภูมิใจของเหยียนเลี่ยงก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นเขาจัดแต่งเสื้อผ้าของตนเองโดยไม่รู้ตัวและเดินเข้าไปหาเจียงอินเสวียที่วิ่งเหยาะๆมารุ่นพี่เจียงครับผมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวพวกเราจะไปกินข้าวที่ไหนกันดีครับพอสิ้นคำพูดนี้ก็ยิ่งทำให้ผู้คนที่มุงดูอยู่ยิ่งส่งเสียงฮือฮามากขึ้นเพียงแต่สิ่งที่ทำให้คนรู้สึกประหลาดใจก็คือเมื่อเห็นเหยียนเลี่ยงเดินเข้ามาเจียงอินเสวียกลับแสดงสีหน้างุนงงออกมาโดยไม่รู้ตัวจากนั้นก็เดินอ้อมผ่านเหยียนเลี่ยงไปทันทีการกระทำนี้ของเจียงอินเสวียก็ทำให้ใบหน้าที่เปื้อนยิ้มของเหยียนเลี่ยงแข็งค้างไปในทันทีส่วนหลิวเหวยที่อยู่ข้างๆก็ถึงกับกุมท้องหัวเราะลั่นฮ่าฮ่าฮ่าขำจะตายอยู่แล้วเพิ่งเคยเห็นคนหลงตัวเองขนาดนี้เห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้จักเจ้าเลยด้วยซ้ำยังจะบอกว่าเทพธิดาเจียงมาหาเจ้าอีกเมื่อได้ยินคำเยาะเย้ยของหลิวเหวยเหยียนเลี่ยงก็รู้สึกเสียหน้าอยู่บ้างถึงจะไม่ใช่มาหาข้าหรือว่าจะมาหาพวกชั้นต่ำอย่างพวกเจ้างั้นหรือในตอนนั้นเองก็มีเสียงของเจียงอินเสวียดังขึ้นมาจากข้างๆสองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมชั้นของเจ้าหรือพวกเขากำลังทะเลาะอะไรกันอยู่หรือในชั่วขณะนั้นทั้งหลิวเหวยและเหยียนเลี่ยงต่างก็หยุดทะเลาะกันนักเรียนที่มุงดูอยู่ข้างๆก็พากันมองไปยังคนที่อยู่ข้างกายเจียงอินเสวียถ้าไม่ใช่ข้าแล้วจะเป็นใครไปได้ล่ะนี่คือเพื่อนร่วมโต๊ะของข้าอีกคนไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่แต่ดูเหมือนคนคนนี้จะรู้จักเจ้าแล้วยังบอกว่าเจ้ามาหาเขาเพื่อชวนไปกินข้าวด้วยพลางพูดข้าก็พลางชี้ไปที่หลิวเหวยและเหยียนเลี่ยงตามลำดับในวินาทีนั้นเองทุกคนบนทางเดินต่างก็ตกตะลึงเจียงอินเสวียดาวโรงเรียนของสถาบันผู้ใช้อสูรเมืองมาหาเย่เซียวจริงๆหรือเหยียนเลี่ยงในยามนี้อยากจะแทรกแผ่นดินหนีไปให้พ้นทันใดนั้นนักเรียนรอบข้างก็เริ่มมองมาด้วยสายตาที่แฝงความในหลังจากได้ฟังคำอธิบายของข้าเจียงอินเสวียก็เหลือบมองเหยียนเลี่ยงอย่างรังเกียจข้าเองก็เป็นถึงคุณหนูใหญ่ตระกูลเจียงนะจะไปชวนคนอื่นกินข้าวส่งเดชได้ยังไง ถ้าจะชวนก็ชวนเจ้าคนเดียวเท่านั้นแหละ พลางพูดนางก็พลางควงแขนข้าท่าทางสนิทสนมเป็นอย่างยิ่งก็เมื่อคืนเจ้าเหนื่อยมากนี่นา ถ้าไม่ใช่พระเจ้าข้าก็คงจะแทบจะลุกจากเตียงไม่ไหวแล้วคำพูดเหล่านี้เมื่อเข้าหูคนอื่นก็ถึงกับระเบิดออกมาทันที ไม่จริงหน้าเมื่อคืนเทพธิดาเจียงกับเย่เซียวหรือว่าเทพธิดา เจียงเป็นคนให้เย่เซียวไปหานางเอง ต่อคำพูดของเจียงอินเสเวียข้าเองก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดี เอาเป็นว่า ทั้งสองคนก็เดินออกไปนอกโรงเรียนโดยไม่สนใจใคร ในตอนนี้เหยียนเลี่ยงที่อยู่ข้างๆใบหน้าเต็มไปด้วยความมืดมนและความแค้นเคือง เย่เซียว เจ้าทำให้ข้าเสียหน้าต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ข้าจะต้องให้เจ้าชดใช้เป็นร้อยเท่าพันเท่า10 กว่านาทีต่อมาข้ากับเจียงอินเสวียก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่ร้านปิ้งย่างแห่งหนึ่ง ระหว่างกินข้าวข้าก็ถือโอกาสถามถึงหยกจุ้ยถุยที่ฝากไว้ที่บ้านตระกูลเจียง ว่าจะจัดการอย่างไรดี เมื่อได้ยินคำถามของข้าเจียงอินเสวียก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง คืนพรุ่งนี้ที่ซื่อเซิงใจมีการประมูล ถึงตอนนั้นเจ้าสามารถนำหยกจุ้ยถุยไปฝากประมูลที่ซื่อเซิงใจได้ ซื่อเซิงใจจะหักค่าธรรมเนียม 10% เมื่อได้ฟังข้าก็พยักหน้า เชื่อถือนางอย่างเต็มที่ ดังนั้นจึงมอบเรื่องนี้ให้เจียงอินเสวียช่วยจัดการทั้งหมด เพียงแต่พวกเราไม่รู้เลยว่า ที่มุมหนึ่งในบริเวณใกล้เคียง มีชายคนหนึ่งกำลังใช้กล้องส่องทางไกล สอดส่องความเคลื่อนไหวของข้าอยู่ พลางโทรศัพท์คุยราวกับกำลังรายงานอะไรบางอย่าง หวังเศร้าครับ เจ้าเด็กนั่นอยู่กับคุณหนูเจียงครับในเวลาเดียวกัน ที่คลับหรูแห่งหนึ่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังแกว่งแก้วไวน์แดงในมือ อินเสวียอยู่ข้างๆลงมือไม่สะดวก รอให้พรุ่งนี้อินเสวียไม่อยู่ข้างกายมันแล้ว ค่อยสั่งสอนมันสักหน่อย ข้าจะทำให้มันรู้ว่า แย่งผู้หญิงกับวังห้าวหรานอย่างข้าแล้วจะเป็นยังไง วันรุ่งขึ้นข้าเพิ่งจะออกจากหอพัก ก็ถูกคนที่ไม่คาดคิดคนหนึ่งขวางไว้ คุยกันหน่อยได้ไหม เมื่อมองดูสาวน้อยหน้าตาน่ารักตรงหน้า ข้ากลับไม่ได้แสดงสีหน้าดีๆให้เลยแม้แต่น้อย ข้าสนิทกับเจ้ามากหรือไง ภาพนี้ทำเอาหลิวเหวยที่เพิ่งออกมาถึงกับตะลึง นี่มันหลิวหรูเยียนอันดับ3ของทำเนียบดาวโรงเรียนไม่ใช่หรือ คุณหนูใหญ่ตระกูลซูคนนี้มาหาเย่เซียวทำไมกัน ที่สำคัญที่สุดคือ เจ้าบ้านนี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะสนใจซูเสี่ยวฮวาเท่าไหร่ ในขณะที่หลิวเหวยกำลังบ่นพึมพำในใจไม่หยุด ก็มีเสียงใสกังวานราวกับกระดิ่งเงิน ดังขึ้นข้างหูของเขา คุณนักเรียนคนนี้ ช่วยหลบไปสักครู่ได้ไหมคะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเย่เซียวหน่อยค่ะ เมื่อได้ยินดังนั้น หลิวเหวยก็เตรียมจะถอยหลังไปโดยไม่ลังเล แต่กลับถูกข้าดึงตัวไว้เหวยเศร้า ได้เวลาไปเรียนแล้ว ทันใดนั้นหลิวเหวยก็รู้สึกได้ว่า ตนเองถูกแรงดึงลากตัวไปทันที หลิวเหวยถึงกับตกตะลึงกับการกระทำของข้า ดาวโรงเรียนมาหาเจ้า แต่เจ้ากลับทำท่าทีไม่สนใจ เจ้ามันเจ๋งขนาดนี้เลยหรือไง ส่วนหลิวหรูเยี่ยในยามนี้ ใบหน้าก็ดูอึดอัดใจเป็นอย่างยิ่ง นาง เดิมทีตั้งใจจะมาขอโทษข้าเรื่องของซูหยางเวยและก็ถือโอกาสหยั่งเชิงดูความสัมพันธ์ของข้ากับเจียงอินเสวียในตอนนี้ด้วยแต่กลับไม่คิดเลยว่าข้าจะทำตัวห่างเหินและเย็นชากับนางถึงเพียงนี้ครั้นพอคิดดูอีกทีนางก็คิดได้เพียงว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องที่ตระกูลซูและตระกูลลั่วร่วมมือกันล้อมโจมตีข้าบนภูเขาอวินมู่ซาในครั้งก่อนยังคงทำให้ข้ามีแผนการอะไรบางอย่างอยู่หลิวหรูเยียนก็ได้แต่ปลอบใจตนเองอยู่ในใจว่าความสัมพันธ์ค่อยๆฟื้นฟูในภายหลังก็คงจะดีขึ้นเองเพราะในสายตาของหลิวหรูเยียนแล้วข้าจะต้องกลับไปตระกูลลั่วอย่างแน่นอนและคนทั้งสองก็จะต้องลงเอยกันเพราะสัญญามั่นหมายของตระกูลซูและตระกูลลั่วอย่างแน่นอนเมื่อคนทั้งสองเดินจากไปไกลขึ้นเรื่อยๆร่างของหลิวหรูเยียนก็ค่อยๆเลือนหายไปจนถึงตอนนั้นเองหลิวเหวยถึงกับกระชากคอเสื้อของข้าและพูดด้วยสีหน้าเศร้าโศกและกับแค้นใจว่าเจ้าเด็กนี่มันทำได้ยังไงกัน2 วันติดต่อกันแล้วนะที่มีสาวงามระดับดาวโรงเรียนมาหาเจ้าคนเมื่อวานเป็นสเปคของเจ้าพี่น้องไม่แย่งกับเจ้าหรอกแต่คนวันนี้ถ้าเจ้าไม่ชอบก็ยกให้พี่น้องคนนี้ก็ได้นะต่อหลิวเหวยที่วันๆเอาแต่เพ้อเจ้อคนนี้ข้าเองก็จนใจอยู่บ้างหลิวหรูเยียนนะช่างเถอะนางไม่เหมาะกับเจ้าหรอกถ้าเจ้าไปคบกับนางจริงๆล่ะก็เกรงว่าเจ้าจะตายยังไงก็ยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำหลิวเหวยแม้จะดูเพี้ยนๆอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่คนโง่เมื่อเห็นว่าข้าดูเหมือนจะไม่ได้พูดเล่นก็เลยไม่พูดอะไรอีกเพียงแต่ยังคงรู้สึกเสียดายอยู่บ้างถ้าเจอสาวสวยอีกเมื่อไหร่อย่าลืมแนะนำให้พี่น้องคนนี้ด้วยนะต่อคำพูดนี้ข้าก็ได้แต่ยิ้มอย่างจนใจแต่ในไม่ช้ารอยยิ้มของข้าก็หายไปเพราะข้าสังเกตเห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินตรงมาทางพวกข้าสองคนด้วยท่าทีคุกคามเมื่อเห็นหัวหน้ากลุ่มคนนั้นใบหน้าของหลิวเหวยก็พลันซีดเผือดลงทันทีแย่แล้วแย่แล้วคนที่จะมาหาเรื่องเจ้ามาแล้วล่ะต้องเป็นเพราะเรื่องของเจ้ากับเจียงอินเสวียไปเข้าหูคนคนนี้เข้าแน่ๆพอได้ยินถึงตรงนี้ข้าถึงเพิ่งนึกขึ้นได้คนอย่างเจียงอินเสวียที่ไม่ว่าจะเป็นฐานะรูปร่างหน้าตาหรือพรสวรรค์ล้วนเป็นอันดับหนึ่งจะไม่มีคนมาจีบได้อย่างไรวังห้าวหรานมองมาที่ข้าและพูดอย่างเย็นชาและหยิ่งยโสว่าเจ้าคือเย่เซียวมีธุระอะไรเมื่อเห็นท่าทีนิ่งเฉยของเย่เซียววังห้าวหรานก็รู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างไม่คิดเลยว่าเจ้าเด็กนี่เมื่อเห็นพวกตนมากมายขนาดนี้กลับไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยดูท่าทางแล้วน่าจะมีดีอยู่บ้างแต่หลิวเหวยที่อยู่ข้างๆเห็นดังนั้นก็กลัวว่าข้าจะเสียเปรียบจึงรีบทำหน้ายิ้มแย้มหวังเศร้าครับมีธุระอะไรกับพวกเราหรือครับแต่ใครจะไปรู้ว่ายังไม่ทันที่หลิวเหวยจะพูดจบก็ถูกลูกน้องของวังห้าวหรานผลักออกไปหลบไปข้างๆสะอย่ามาเกะกะแถวนี้ทันใดนั้นในแววตาของหลิวเหวยก็ฉายประกายความขุ่นเคืองขึ้นมาแวบหนึ่งแต่ก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วกระทั่งยังทำหน้าประจบประแจงได้เลยครับพวกท่านคุยกันก่อนเลยครับผมจะรออยู่ข้างๆนี่แหละครับวังห้าวหรานไม่ได้แม้แต่จะชายตามองหลิวเหวยเลยแม้แต่น้อยแต่กลับเดินช้าๆมาหยุดอยู่ตรงหน้าข้าแล้วถามเสียงต่ำว่าอินเสวียไม่ใช่ผู้หญิงที่เจ้าควรจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยถ้ายังฉลาดอยู่ก็รีบไปทำเรื่องลาออกซะแล้วอย่าได้ไปเจออินเสวียอีกเลยเป็นค่าชดเชยข้าจะให้เงินเจ้าก้อนหนึ่งก็ได้ เมื่อได้ยินอีกฝ่ายบอกให้ตนเองตีตัวออกห่างจากเจียงอิงเสวียข้าก็เลิกคิ้วขึ้นแล้วถ้าข้าไม่ยอมล่ะไม่ยอมหรือฮือฮือพร้อมกับเสียงหัวเราะเย็นชาของวังห้าวหรานในแววตาของเขาก็ฉายประกายอำมหิตมากขึ้นไม่ยอมหรือข้าจะทำให้เจ้าเสียใจที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้พูดจบวังห้าวหรานก็ถอยหลังไปส่วนลูกน้องของเขาก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ด้วยสีหน้าไม่เป็นมิตรเห็นดังนั้นข้าก็ยิ้มเย็นชาแค่พวกเจ้านะหรือกระทั่งหลิวเหวยที่อยู่ข้างๆก็เริ่มโคจรพลังปราณในร่างอย่างลับๆเตรียมพร้อมที่จะเรียกอสูรออกมาได้ทุกเมื่อในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังตึงเครียดพร้อมที่จะเปิดฉากต่อสู้กันได้ทุกเมื่อก็มีเสียงตวาดอย่างเฉียบขาดดังขึ้นหยุดการกระทำของทั้งสองฝ่ายข้ามองไปยังทิศทางที่เสียงดังมากลับเป็นหวังเต๋อฟานั่นเองพวกเจ้ามาทำอะไรกันที่นี่คิดจะวิวาทกันในสถาบันหรือไงระวังจะโดนลงโทษหนักนะเมื่อเห็นว่ามีอาจารย์มาวังห้าวหรานก็เปลี่ยนสีหน้าเย็นชาเมื่อครู่ทันทีเดิมทีก็ถูกแทนที่ด้วยสีหน้าอ่อนน้อมและสดใสอ๋ออาจารย์หวังครับท่านเข้าใจผิดแล้วครับคือผมได้ยินว่าปีนี้มีนักเรียนใหม่ที่เป็นอัจฉริยะอยู่คนหนึ่งก็เลยอยากจะมาทำความรู้จักหน่อยเท่านั้นเองครับเมื่อได้ยินคำอธิบายของวังห้าวหรานสีหน้าของหวังเต๋อฟาก็อ่อนลงมากในเมื่อไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายกันไปเถอะต่อไปอย่าทำท่าทีคุกคามแบบนี้อีกคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอาจจะคิดว่าพวกเจ้ากำลังรังแกนักเรียนใหม่อยู่ก็ได้เมื่อได้ฟังวังห้าวหรานก็รีบพยักหน้ารับคำจากนั้นก็หันมาทำหน้าเป็นมิตรกับเย่เซียวรุ่นน้องครับเรื่องที่ผมพูดเมื่อครู่ลองเก็บไปคิดดูดีๆนะครับแต่มีเพียงข้าเท่านั้นที่มองเห็นแววตาข่มขู่ที่ซ่อนอยู่ในนั้นพูดจบวังห้าวหรานก็พาคนอื่นๆจากไปเห็นดังนั้นข้าก็เข้าใจว่านี่คือหวังเต๋อฟากำลังช่วยตนเองแก้สถานการณ์จึงเอ่ยปากขอบคุณขอบคุณครับอาจารย์หวัง หวังเต๋อฟาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองถึงแม้เจ้าจะมีพรสวรรค์โดดเด่นแต่ก็ควรจะเข้าใจหลักการที่ว่าแข็งนักมักจะหักง่ายด้วยนะต่อคำตักเตือนของหวังเต๋อฟาข้าไม่ได้โต้แย้งอะไรเพียงแค่แสดงความขอบคุณอีกครั้งแล้วก็พาหลิวเหวยเดินไปยังห้องเรียนพริบตาเดียวก็ถึงตอนเย็นโทรศัพท์ของเจียงอินเสวียก็ดังขึ้นตามคาดงานประมูลจะเริ่มในอีก2 ชั่วโมงแล้วนะสินเลี่ยนเจ้าพร้อมหรือยังหลังจากได้รับโทรศัพท์จากเจียงอินเสวียข้าก็มาถึงหน้าประตูซื่อเซิงใจทันทีดูเหมือนว่าเพราะวันนี้จะมีการจัดงานประมูล พนักงานครั้งนี้กลับเปลี่ยนเป็นผู้ใช้อสูรมาทำหน้าที่คัดกรองแม้จะยังเหลือเวลาอีกพักหนึ่งกว่างานประมูลจะเริ่มแต่ก็มีคนแต่งตัวภูมิฐานจำนวนมากเริ่มทยอยเข้างานอย่างเป็นระเบียบแล้วเห็นดังนั้นข้าก็รู้สึกว่าตนเองค่อนข้างจะทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังไปหน่อยที่ดันใส่แค่เสื้อยืดมางานแบบนี้แต่ก็ช่างมันเถอะแต่ในขณะที่ข้ากำลังจะเดินเข้าประตูก็มีเสียงเย้ยดังขึ้นมา นี่มันเย่เซียวจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ของเราไม่ใช่หรือเจ้าจะมาเข้าร่วมงานประมูลด้วยหรือไม่มีบัตรเชิญเลยถูกกั้นอยู่ข้างนอกใช่ไหมล่ะข้าเหลือบมองไปเหยียนเลี่ยงปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าข้าข้าอดไม่ได้ที่จะกรอกตาทำไมข้าต้องมาเจอพวกแมลงหวี่แมลงวันแบบนี้ทุกที่เลยวะเมื่อเห็นข้าพูดว่าตนเองเป็นแมลงหวี่แมงวันใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความเย้ยหยันของเหยียนเลี่ยงก็พลันบูดบึ้งลงทันทีเจ้าก็ดูสารรูปตัวเองซะบ้างยังกล้ามาว่าข้าเป็นแมลงหวี่แมลงวันอีกหรือข้าจะบอกให้เจ้ารู้ไว้เลยนะคนที่มาเข้าร่วมงานประมูลในคืนนี้ล้วนเป็นคนในแวดวงสังคมชั้นสูงทั้งนั้นเจ้ามันพวกกระจอกที่ไม่มีปัญญาซื้อแม้แต่ชุดสูทยังกล้ามาสถานที่หรูหราแบบนี้อีกหรืออันที่จริงมันก็แค่ถือโอกาสที่เป็นตัวแทนตระกูลเหยียนมาเข้าร่วมงานประมูลสามารถใช้จ่ายเงินของตระกูลได้จงใจมาเยาะเย้ยดูถูกข้าเพื่อหาความรู้สึกเหนือกว่าเท่านั้นเองเมื่อได้ฟังข้าก็ขี้เกียจจะไปเสียเวลากับมันจึงหันหลังเตรียมจะเดินเข้าซื่อเซิ่งใจแต่ยังไม่ทันได้เดินไปกี่ก้าวก็ถูกยามรักษาการหน้าประตูขวางไว้ยามรักษาการพวกนี้เห็นได้ชัดว่าไม่รู้จักข้าสวัสดีครับคุณผู้ชายกรุณาแสดงบัตรเชิญด้วยครับพอสิ้นคำพูดนี้ก็ทำเอาข้าถึงกับงงไปเลยอะไรนะต้องมีบัตรเชิญด้วยหรือเสวียเอ๋อก็ไม่ได้บอกข้าเลยนี่นาว่าต้องใช้ของแบบนี้ด้วยเมื่อเห็นข้าทำหน้างงๆเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเหยียนเลี่ยงก็ดังขึ้นมาโดยไม่มีทีท่าจะปิดบังเลยแม้แต่น้อยฮ่าฮ่าฮ่าขำจะตายอยู่แล้วข้าบอกเจ้าแล้วไงว่าการเข้างานประมูลต้องมีบัตรเชิญเจ้ายังไม่เชื่ออีกตอนนี้หน้าแตกเลยล่ะสิในขณะที่เหยียนเลี่ยงกำลังได้ใจอยู่นั้นก็มีเสียงที่ไพเราะน่าฟังอย่างยิ่งดังเข้ามาในหูของทุกคนเย่เซียวเป็นเพื่อนที่ข้าเชิญมาเข้าร่วมงานประมูลเจ้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเจียงอินเสวียสวมชุดราตรีสีขาวที่ดูสง่างามและเหมาะสมควงแขนเจียงเส้าหลินเดินเข้ามาทางนี้อย่างช้าๆเมื่อเห็นคนรู้จักมาข้าก็เผยรอยยิ้มออกมาเล็กน้อยเจียงเส้าหลินก็ยิ้มแล้วพยักหน้าให้ส่วนเจียงอินเสวียที่เดิมทีควงแขนเจียงเส้าหลินอยู่ก็รีบดึงมือออกทันทีแล้วรีบวิ่ง3ก้าวเป็น2ก้าวมาอยู่ข้างกายข้าเป็นยังไงบ้างรอนานหรือเปล่าเมื่อเห็นน้องสาวของตนเองทิ้งตนเองไปอย่างไม่ลังเลเจียงเส้าหลินก็อดไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้มคืนออกมาลูกสาวโตแล้วก็ไม่อยู่ในโอวาทเสียแล้วทันทีที่ข้าเห็นเจียงอินเสวียก็เผยรอยยิ้มออกมาเช่นกันอารมณ์ขุ่นมัวที่ถูกเจ้าเหยียนเลี่ยงบ้านนั่นทำลายไปก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะดีขึ้นมากแล้วแต่เจียงอินเสวียเมื่อเห็นเหยียนเลี่ยงใบหน้าที่เคยเปื้อนยิ้มก็พลันมืดครึ้มลงทันทีทำไมต้องเป็นเจ้าตัวน่ารำคาญนี่อีกแล้วล่ะแขกที่ตระกูลเจียงของข้าเชิญมาหรือว่าจะต้องให้เจ้ามาจัดการด้วยงั้นหรือเหยียนเลี่ยงที่ถูกเจียงอินเสวียตำหนิแม้ในใจจะไม่พอใจแต่ก็ไม่กล้าแสดงสีหน้าโกรธเคืองออกมาคุณหนูเจียงพูดเล่นแล้วครับผมแค่ล้อเล่นกับเย่เซียวเท่านั้นเองครับแต่เจียงอินเสวียไม่ได้คิดจะปล่อยนางไปง่ายๆพวกเราสนิทกับเจ้ามากขนาดนั้นเลยหรือถึงจะมาล้อเล่นกันได้ข้าว่าเจ้าคงไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้แล้วสินะพอสิ้นคำพูดนี้สีหน้าของเหยียนเลี่ยงก็เปลี่ยนไปทันทีตระกูลเหยียนของมันต้องพึ่งพาตระกูลเจียงมาโดยตลอดถ้าหากตระกูลเจียงคิดจะจัดการตระกูลเหยียนของพวกมันก็ง่ายเสียยิ่งกว่าง่ายในขณะที่เหยียนเลี่ยงไม่รู้จะขอความเมตตาอย่างไรดี วังห้าวหรานก็เดินมาจากที่ไม่ไกลนัก ข้างหลังเขายังมีผู้ใช้อสูรระดับ5ดาวอีก2คนตามมาด้วย อินเสวียเจ้าทำแบบนี้เกรงว่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ เพื่อนของเจ้าคนนี้ไม่มีบัตรเชิญจริงๆ ซื่อเซิงใจก็ประกาศไว้ตั้งนานแล้วว่า บัตรเชิญ1ใบสามารถเข้าได้เพียงคนเดียวเท่านั้น คุณชายเหยียนก็แค่พูดไปตามข้อเท็จจริง ถ้าเจ้าใช้อำนาจของตระกูลเจียงไปกดดันคุณชายเหยียน เกรงว่าถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปคงจะไม่ดีเท่าไหร่นะ หลังจากเห็นวังห้าวหรานแล้ว สีหน้าของเจียงอินเสวียก็ยิ่งดูแย่ลงไปอีก คุณหนูอย่างข้าอยากจะทำอะไร ถึงตาเจ้ามาสั่งสอนแล้วหรือไง วันนี้ข้าจะต้องพาเขาเข้าไปให้ได้ ข้าอยากจะดูซิว่าใครกล้ามาขวางข้า ยามรักษาการหน้าประตูเมื่อได้ยินคำพูดนี้ ก็แสดงสีหน้าลำบากใจออกมา เดิมทีด้วยอิทธิพลของตระกูลเจียงในเมืองอี้ การพาคนเข้างานประมูลสักคน พวกเขาก็คงจะทำเป็นมองไม่เห็นแล้วปล่อยผ่านไป แต่ตอนนี้เรื่องที่นี่ได้ดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมากแล้ว ในฐานะยามรักษาการของซื่อเซิงใจ พวกเขาย่อมไม่อาจจะทำลายกฎเกณฑ์อย่างเปิดเผยได้ จากนั้นสีหน้าของวังห้าวหรานก็เปลี่ยนไป และพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าโศกและกับแค้นใจว่าข้าเป็นคู่มั่นของเจ้านะ เจ้าจะมาลำเอียงเข้าข้างผู้ชายคนอื่น ต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้ได้อย่างไร พอสิ้นคำพูดนี้ข้าถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก อะไรนะคู่มั่นหรือ แต่เจียงอินเสวียเห็นได้ชัดว่า ไม่ได้เห็นด้วยกับคำพูดของวังห้าวหราน เจ้าอย่ามาพูดจาเหลวไหลนะ ตระกูลเจียงยังไม่ได้ตกลงอะไรเลย เห็นดังนั้นข้าก็หันไปมองเจียงเส้าหลินด้วยสายตา ที่เต็มไปด้วยคำถาม เจียงเส้าหลินดูเหมือนจะอึดอัดใจอยู่บ้าง แต่ก็ยังคงพูดเสียงเบาว่า วังห้าวหรานคนนี้เป็นลูกหลานสายตรงของตระกูลวังแห่งเมืองปี้ที่อยู่ข้างๆ เจ้าก็รู้ดีว่า ตระกูลลั่วกับตระกูลซูร่วมมือกันต่อต้านตระกูลเจียงของพวกเรามาโดยตลอด เพื่อที่จะสามารถยุติเรื่องวุ่นวายนี้ได้โดยเร็วที่สุด ตระกูลเจียงของพวกเราจึงเริ่มติดต่อกับตระกูลวังแห่งเมืองปี้ ต้องการจะร่วมมือกับตระกูลวังเพื่อต่อต้านตระกูลซูและตระกูลลั่วแต่ไม่คิดเลยว่าในคราวหนึ่งโดยบังเอิญ วังห้าวหรานคนนี้บังเอิญไปเห็นน้องสาวของข้าเข้า ก็เลยตกหลุมรักนางตั้งแต่แรกเห็น กระทั่งเพื่อนาง ถึงกับย้ายมาจากสถาบันผู้ใช้อสูรของเมืองปี้เลยทีเดียว เมื่อไม่นานมานี้ตระกูลวังยังมาสู่ขอที่บ้านพวกเราด้วย เพียงแต่ท่านพ่อของพวกเรายังคงกำลังพิจารณาอยู่เท่านั้นเอง หลังจากฟังคำอธิบายของเจียงเส้าหลินจบ ข้าก็พอจะเข้าใจเรื่องราวคร่าวๆ แล้วจึงเดินไปอยู่ข้างกายเจียงอินเสวียทันที แล้วจับมือน้อยๆของเจียงอินเสวียอย่างอ่อนโยนเสวียเอ๋อพวกเราไปกันเถอะอย่าไปสนใจเจ้าบ้านนี่เลยเจียงอินเสวียก็อึ้งไปเล็กน้อย แต่จากนั้นก็เผยรอยยิ้มที่มีความสุขออกมา แต่ภาพนี้ในสายตาของวังห้าวหราน กลับดูบาดตาบาดใจอย่างยิ่ง จึงตวาดลั่นว่าเสวียเอ๋อเป็นชื่อที่เจ้าจะเรียกได้หรือไง รีบปล่อยมือคู่มั่นของข้าเดี๋ยวนี้ วังห้าวหรานยังเน้นคำว่าคู่มั่น3คำเป็นพิเศษ เห็นได้ชัดว่าต้องการจะประกาศความเป็นเจ้าของ แต่ข้าจะไปสนใจมันทำไม จึงพูดสวนกลับไปทันทีว่าตระกูลเจียงยังไม่ได้ตกลงเลยนะ เจ้าก็มาบอกว่าเสวียเอ๋อเป็นคู่มั่นของเจ้าแล้ว เจ้ามันหน้าด้านเกินไปแล้วนะ พอสิ้นคำพูดนี้ ก็ทำเอาวังห้าวหรานโกรธจนหน้าแดงก่ำในชั่วขณะนั้นวังห้าวหรานก็ไม่รู้จะโต้แย้งอย่างไรดี จึงได้แต่เปลี่ยนเรื่อง และพูดกับยามรักษาการของซื่อเซิงใจว่า คนคนนี้ไม่มีบัตรเชิญข้าคิดว่าพวกท่านคงจะไม่ทำลายกฎเกณฑ์ที่ตนเองตั้งไว้หรอกนะเมื่อพูดถึงขนาดนี้แล้วยามรักษาการทั้งสองคนแม้จะไม่อยากจะล่วงเกินตระกูลเจียงแต่ก็ยิ่งไม่กล้าที่จะขัดคำสั่งของซื่อเซิงใจเจ้านายของตนเองจึงขวางคนทั้งสองไว้แล้วเอ่ยปากพูดว่าขอโทษครับคุณผู้ชายท่านนี้กรุณาแสดงบัตรเชิญของท่านด้วยครับมิฉะนั้นแล้วกรุณาออกไปจากที่นี่ด้วยครับเจียงอินเสวียเดิมทีก็เตรียมจะใช้อำนาจของตระกูลเจียงแอบพาข้าเข้างานประมูลอยู่แล้วแต่ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำให้เจียงอินเสวียรู้สึกผิดอย่างมากเป็นความผิดของข้าเองที่ข้าคิดไม่รอบคอบต่อเรื่องนี้ข้ายังคงมีสีหน้าปกติไม่มีอะไรหรอกเจ้าทำเพื่อข้ามาพอแล้วเมื่อเห็นว่าเจียงอินเสวียดูเหมือนจะไม่มีทางออกอื่นแม้แต่เหยียนเลี่ยงที่เคยถูกเจียงอินเสวียตำหนิเมื่อครู่ก็ยังแสดงท่าทีเยาะเย้ยออกมาเล็กน้อยส่วนใบหน้าของวังห้าวหรานก็ยิ่งแสดงความได้ใจมากขึ้นไม่มีบัตรเชิญก็รีบไสหัวไปซะอย่ามาทำตัวหน้าอับอายขายขี้หน้าแถวนี้แต่ในตอนนั้นเองข้ากลับพูดขึ้นอย่างไม่รีบร้อนว่าขอโทษทีนะครับถึงแม้ว่าข้าจะไม่มีบัตรเชิญจริงๆแต่ข้ามีอันนี้พลางพูดข้าก็พลางหยิบบัตรสีดำทองใบหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อด้านในแต่ใครจะไปรู้ว่าเพียงแค่บัตรใบนี้ปรากฏขึ้นก็ทำให้เจียงเส้าหลินที่ควรจะลังเลอยู่เปลี่ยนความคิดที่มีต่อข้าไปโดยสิ้นเชิงตกตะลึงแล้วตกตะลึงแล้วข้าที่มีบัตร super VIP ทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตกตะลึงแม้แต่ดวงตาสวยงามของเจียงอินเสวียก็ยังฉายประกายระยิบระยับเจ้าเก่งจริงๆเลยนะมีบัตรดำทองด้วยถ้ารู้แต่แรกข้าก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากความแล้วกระทั่งเจียงเส้าหลินที่ไม่เคยเห็นดีเห็นงามกับข้าก็ยังแสดงสีหน้าตกตะลึงไม่เพียงแต่จะมีฝีมือที่น่าสะพรึงกลัวยังสามารถได้บัตรดำทองมาอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นฝีมือหรือเบื้องหลังก็พอจะคู่ควรกับเสวียก็อยู่บ้างส่วนวังห้าวหรานที่อยู่ข้างๆใบหน้าก็ดูแย่ลงอย่างมากเขาไม่คิดเลยว่าเจ้าเด็กนี่จะมีบัตรดำทองอยู่กับตัวแต่จากนั้นไม่นานวังห้าวหรานก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องเขาเคยสืบประวัติของเย่เซียวคนนี้แล้วว่าเป็นเพียงคนธรรมดาไม่มีเบื้องหลังอะไรเลยแม้แต่น้อยจะมีบัตรดำทองได้อย่างไรเมื่อคิดได้ดังนั้นบนใบหน้าของวังห้าวหรานก็ปรากฏรอยยิ้มที่แฝงความในบัตรดำทองใบนี้น่าจะเป็นของปลอมแน่ๆอย่าคิดว่าจะมาหลอกข้าได้แต่ใครจะไปรู้ว่าประวัติเบื้องหลังของข้าที่เขาสืบมาได้นั้นล้วนเป็นข้อมูลปลอมที่หนานอวินเซียวสร้างขึ้นวังห้าวหรานทำท่าทีราวกับมั่นใจในตนเองเจ้าจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าบัตรดำทองใบนี้น่เป็นของจริงพอสิ้นคำพูดเขาก็อยากจะดูซิว่าเย่เซียวคนนี้จะอธิบายอย่างไรแต่ใครจะไปรู้ว่าข้ากลับพูดขึ้นโดยไม่ลังเลเลยว่านี่คือบัตรที่คุณเซียวอวินเฉิงผู้จัดการเซียวให้ข้ามาพอสิ้นคำพูดนี้ทุกคนในที่นั้นต่างก็ตกตะลึงจากนั้นก็พากันหัวเราะลั่นกระทั่งมีคนพูดเยาะเย้ยขึ้นว่าเจ้าเด็กน้อยเจ้ากล้าพูดจาโอ้อวดว่า เป็นบัตรที่คุณผู้จัดการเซียวให้เจ้ามางั้นหรือใครจะไปเชื่อล่ะใช่แล้วเจ้าก็ดูสารรูปตัวเองซะบ้างยังจะคู่ควรให้คุณผู้จัดการเซียวมอบบัตรให้เจ้าอีกหรือในชั่วขณะนั้นข้าก็กลายเป็นตัวตลกของทุกคนเมื่อเห็นภาพนี้วังห้าวหรานก็รู้สึกสะใจอย่างยิ่งกล้ามาแย่งผู้หญิงกับข้ากล้ามาอวดดีต่อหน้าข้าตอนนี้ความแตกแล้วล่ะสิแต่ข้ายังคงมีสีหน้าปกติไม่ได้มีท่าทีอับอายที่ถูกจับโกหกได้เลยแม้แต่น้อยทำให้พี่น้องตระกูลเจียงเชื่อว่าข้าไม่ได้โกหกแต่ก็คงต้องโทษมาตรการรักษาความลับของซื่อเซิงใจที่ทำได้ดีเกินไปเอาล่ะเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วผลลัพธ์ก็ชัดเจนแล้วเจ้าเด็กนี่ปลอมแปลงบัตรดำทองเพื่อลอบเข้างานประมูลมีเจตนาไม่ดียามรักษาการยังจะลังเลอะไรอีกรีบไล่คนคนนี้ออกไปซะจะได้ไม่เสียเวลาของทุกคนเมื่อได้ฟังยามรักษาการก็กลัวว่าจะทำผิดหน้าที่จึงเตรียมจะขับไล่ข้าออกไปอย่างแข็งขันแต่ในตอนนั้นเองก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังมาจากภายในซื่อเซิงใจงานประมูลกำลังจะเริ่มแล้วทำไมทุกคนยังไม่เข้างานกันอีกล่ะคะพลันเห็นหญิงสาวผู้จัดการคนหนึ่งที่ประดับรอยยิ้มแบบมืออาชีพเดินออกมาจากภายในซื่อเซิงใจเมื่อเห็นดังนั้นวังห้าวหรานก็ยิ่งแสดงความได้ใจมากขึ้นนี่คือผู้จัดการฝ่ายคนใหม่ของซื่อเซิงใจก่อนหน้านี้เย่เซียวคนนี้อย่างมากก็แค่เสียหน้าแต่ตอนนี้ถ้าถูกซื่อเซิงใจจับได้ว่าเขาปลอมแปลงบัตรดำทองซื่อเซิงใจจะต้องไม่ปล่อยเขาไปแน่เมื่อคิดได้ดังนั้นวังห้าวหรานก็เดินไปอยู่ข้างกายผู้จัดการหญิงคนนั้นแล้วชี้ไปที่เย่ผู้จัดการครับเจ้าเด็กนี่ปลอมแปลงบัตรดำทองของซื่อเซิงใจท่านจะจัดการกับเขายังไงครับหลังจากได้ฟังคำพูดของวังห้าวหรานทุกคนก็ต่างเดาชะตากรรมของเด็กหนุ่มตรงหน้าได้แล้วการล่วงเกินซื่อเซิงใจผลที่ตามมานั้นแม้แต่ตระกูลใหญ่บางตระกูลก็ยังรับไม่ไหว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเด็กหนุ่มเช่นนี้เลยแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือเมื่อมองไปยังทิศทางที่วังห้าวหรานชี้ไปรอยยิ้มแบบมืออาชีพของผู้จัดการเย่ดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างและยังทำให้ผู้จัดการเย่ที่สวยอยู่แล้วยิ่งดูสดใสและน่ามองมากขึ้นไปอีกเป็นคุณนี่เองคุณก็มาเข้าร่วมงานประมูลครั้งนี้ด้วยหรือคะข้าเองก็จำได้ว่าผู้จัดการเย่ที่ว่านี้ก็คือพนักงานต้อนรับสาวสวยที่คอยดูแลข้าตอนที่ข้ามาซื่อเซิงใจครั้งแรกนั่นเองใช่ครับมาเข้าร่วมงานประมูลแต่ซื่อเซิงใจของพวกคุณนี่ก็จริงๆเลยนะดันให้บัตรปลอมกับข้าทำเอาข้าเข้าประตูไม่ได้เลยข้ารู้ดีอยู่แล้วว่าบัตรดำทองในมือนั้นจริงยิ่งกว่าทองคำแท้เสียอีกหลังจากได้ฟังคำพูดของข้าจบผู้จัดการเย่ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเป็นไปไม่ได้นี่คะบัตรใบนี้คุณผู้จัดการเซียวเป็นคนให้คุณเองกับมือจะเป็นของปลอมได้อย่างไรพอสิ้นคำพูดนี้ทั้งงานก็เงียบกริบในชั่วขณะนั้นหลายคนไม่กล้ารั้งรอต่างก็รีบแย่งกันเข้างานประมูลกลัวว่าข้าจะจำหน้าตาของตนเองได้ข้าก็ได้แต่หัวเราะออกมาความขุ่นเคืองในใจเมื่อครู่ก็พลันหายไปจากนั้นก็จับมือน้อยๆของเจียงอินเสวียทันทีและพูดกับวังห้าวหรานด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเยาะเย้ยว่าเป็นยังไงล่ะตอนนี้รู้หรือยังว่าเป็นของจริงหรือของปลอมพูดจบก็เดินตรงไปยังภายในงานประมูลส่วนผู้จัดการเย่คนนั้นก็พยักหน้าให้วังห้าวหรานอย่างสุภาพจากนั้นก็ทำหน้าที่เป็นผู้ต้อนรับเดินตามหลังข้าไป ก่อนจะไปเจียงอิงเสวียยังพูดกับวังห้าวหรานราวกับจะฆ่าคนด้วยคำพูดว่าน่าเจ็บไหมล่ะถ้าข้าเป็นเจ้าข้าคงจะเอาเต้าหู้โขกหัวตายไปแล้วล่ะ